6 วันแรกสุดเดือด กับการเปิดเผยตัวเลขยอดจองรถยนต์ ภายในงาน Motor Expo 2024 รวมรอบสื่อตั้งแต่ 28 เดือนที่แล้ว ถึงวันที่ 3 ธันวาคม รวมทั้งหมด 16,272 คัน ความเข้มข้นมีมากขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ เราได้คัด 25 อันดับแรกที่มีตัวเลขยอดจองมากที่สุด ไปเริ่มจากอันดับสุดท้ายกันเลยนะครับ ได้แก่ค่ายรถไฟฟ้าเทสลาจำนวน 93 คัน หากดูจากยอดจองในช่วง 2 วันล่าสุด มีทิศทางดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่เทสลามีการดอกจันไว้นะครับ ว่าเป็นยอดจากรายการซื้อรถชิงรถภายในงาน ถัดมาอันดับ 24 อวตารจำนวน 97 คัน กับแบรนด์ในเครือฉางอัน มีไฮไลท์กับ SUV ไฟฟ้าเปิดตัวเมื่อไม่กี่เดือนก่อน อันดับ 23 Suzuki 98 คัน ช่วงนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับ เมื่อต้องเจอกับกระแสยานยนต์ไฟฟ้าที่กำลังมาแรง อันดับ 22 Hyundai 184 คัน ต่อไปจะเป็นอันดับ 21 กระบะไฟฟ้าริดาร่า 188 คัน ถือว่ามียอดจองพอสมควรนะครับ ในฐานะปิกอัพน้องใหม่ในเมืองไทย อันดับ 20 แบรนด์น้องใหม่เดนซ่าจำนวน 202 คัน กับโมเดลไฮไลท์รถตู้สุดหรู ซึ่งเป็นแบรนด์ในเครือเดียวกับ BYD อันดับ 19 Geely 224 คัน ในบูธมีการรุกตลาดไฟฟ้าที่กำลังมาแรงเช่นกัน อันดับ 18 เป็นค่ายจีนอย่าง XPeng จำนวน 230 คัน ยอดในวันล่าสุดเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับ เรียกได้ว่าขนรถ EV แข่งขันกันเดือดไม่น้อย อันดับ 17 จะเป็น Omoda Jaecoo 367 คัน วันล่าสุดเพิ่มขึ้นมา 100 คันเลยนะครับ ส่วนอันดับ 16 จะเป็น Ford 378 คัน แน่นอนว่ายังเน้นปิกอัพ Ranger และ Everest ที่มีทั้งการเปิดตัวรุ่นใหม่ และราคาโปรโมชั่นสุดเร้าใจ อันดับ 15 Mercedes-Benz 415 คัน วันล่าสุดสมทบเข้ามาอีก 80 คัน อันดับ 14 BMW 433 คัน 2 วันล่าสุดเพิ่มขึ้นวันละ 60 คัน อันดับ 13 รถจีนซีเกอร์ 442 คัน แบรนด์ใหม่มาแรงติด 15 อันดับแรก ถัดมาอันดับ 12 Great Wall Motor จำนวน 506 คัน ค่ายนี้มีหลากหลายโมเดลอยู่แล้วนะครับ 2 วันก่อนเพิ่มขึ้นเกือบ 300 คัน อันดับ 11 ได้แก่นิสสัน 530 คัน วันล่าสุดเพิ่มมา 92 คันเลยนะครับ พร้อมไฮไลท์สุดหรูกับ MPV รุ่นใหม่ล่าสุด ส่วนอันดับ 10 จะเป็นทางด้าน Isuzu 557 คัน 6 วันแรกเหมือนยอดจะไม่ได้ปังมากเท่าไหร่นะครับ แต่อาจจะแรงปลายก็เป็นได้ อันดับ 9 คือ Mazda 568 คัน ไฮไลท์มีทั้ง CX-5 รุ่นใหม่ รวมถึงปิกอัพ BT50 Mini Change ทำให้สามารถก่อกลุ่ม 10 อันดับแรกได้ อันดับ 8 คือ Deepal 652 คัน แบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าจากเมืองจีน ยังได้รับความนิยมไม่น้อยนะครับ วันล่าสุดเพิ่มเข้ามาถึง 121 คัน อันดับ 7 เนต้า ยอดพุ่งไปถึง 796 คัน ค่ายรถไฟฟ้าจากจีนราคาถูก ยังคงครองใจลูกค้าชาวไทยอย่างล้นหลาม อันดับ 6 ได้แก่ไอออน 870 คัน ยอดเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเลยนะครับ พร้อมโมเดลใหม่ล่าสุด ไอออน V มีจุดเด่นทั้งราคาและรูปแบบการดีไซน์ที่โดดเด่น ส่วนอันดับ 5 คือ Mitsubishi 887 คัน ปีนี้อัดข้อเสนอพิเศษกันหลายรุ่น ทั้ง SUV MPV รวมถึงปิกอัพ 1 ตันด้วยเช่นกัน อันดับ 4 ตกเป็นของ MG จำนวน 908 คัน ยังคงทำได้ดีเช่นเดิมนะครับ หนึ่งในค่ายจากแดนมังกร ที่เดินเกมในตลาดเมืองไทยมาอย่างยาวนาน อันดับ 3 ได้แก่ Honda ยอดพุ่งขึ้นไปถึง 1,630 คัน ยังคงสามารถทำยอดได้อย่างแข็งแกร่งเช่นเดิม ส่วนอันดับ 2 ได้แก่ BYD 1,675 คัน ถือว่ามาแรงจริงๆนะครับสำหรับแบรนด์นี้ มีจุดเด่นที่ความน่าสนใจของตัวรถ และราคาที่ปรับลงอย่างต่อเนื่อง สิ่งนี้ดึงดูดยอดจองภายในงานได้เป็นอย่างดี และอันดับ 1 จะเป็นทางด้านโตโยต้านำโด่งสูงสุดอยู่ที่ 2,861 คัน ถือว่าเป็นแบรนด์เต็งแชมป์ทุกปีอยู่แล้วนะครับ ปีนี้หลายโมเดลมีความน่าสนใจไม่น้อย ทั้งรถเก๋งขายดีอย่าง Yaris Ativ Yaris Cross Corolla Cross โฉมใหม่ Toyota Camry รวมถึง Fortuner และ Toyota Hilux สุดท้ายติดตามการอัปเดตในวันถัดไปนะครับ ว่าจะมีการขยับจากเดิมมากน้อยแค่ไหน ฝากกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ